สี่คนก็เอาตัวไม่รอดละอยากให้มีแมปหกคนอะ ฆาตกรคนเดียว
ยังไงวะ แม่ง เห็นใครวะเนี่ยหน้าตาคุ้นๆ
และเห็นเครื่องอยู่ตรงนี้ ใส่หมวกเลยจำได้ได้ไงเนี่ยอุตส่าห์ใส่หมวก
เออไปดีกว่า
เฮ้ย
หืม
มา
หืม
พูดได้คำเดียว
Hello, motherfucker.
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะ ตัวอะไร
อ๋อตัวใหม่มันเป็นตัวที่แบบวิ่งกระแทกหินไปเรื่อย
เฮ้ยไอเล่ไอเล่มันตามกู
ๆบอกว่าตัวเหี้ยนี้มันโคตรน่ากลัว
โอ้ยน่ากลัวว่ะหลอน
ไอ้สัตว์แล้วมึงจะ
เฮ้ยกูหลอนมากเลยอ่ะกูหลอนกูหลอนแล้วกูไม่อยากจุกเลยอยากตายมากกว่าตอนนี้ <laughs> กูอยากตายกูอยากตายกูอยากตาย ไอเล
อยู่ตรงไม้ปะเนี่ย
่มันทำอะไรได้ตัวนี้อยู่ตรงไม้อยู่ตรงไม้อยู่ตรงไม้เลยอยู่ตรงไม้เลย ไอเล่ไอเล่สวยอันนี้สวยเอ้า
อ่ะอ่ะ เอะอ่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 ะไม่อย่าเอาเพื่อนเราไป
ไม่ ไม่ไม่เฮ้ยเล่อันนี้อันนี้อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้รอด
ไม่เอา ไม่เอาอย่าเอาเพื่อนเราไป
อันนี้รอดอันนี้รอดพูดเลยอันนี้รอด
อย่าเอาเพื่อนเราไป
สวยแล้วไปไหนดีอะกู
ไปไหนก็ได้ กูจู้อยู่จู้อยู่
เอาชีวิตตัวเองก่อนมึงจะได้ถอนแน่โทเทมไฟ
มึงแล้วกูถอนแล้วกูถอนแล้วไปถอนแล้วกู
ไม่มันทำอะไรได้ตัวนี้มึงบอกกูก่อนกูไม่รู้ประวัติเลยมัน
กูถอนละ มันจะวิ่งกระเด้ง
มันทำอะไรได้รู้ไหมมันเจอกูได้เนี่ยตอนนี้มันเจอกูได้
มัน <laughs> มันจะวิ่งชนกำแพงไปเรื่อยๆเว้ยแล้วมันจะแบบส่งตัวเองอ่ะเข้าใจปะ อ่าได้เวลารับ
ไม่นะไม่นะไม่นะ เล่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 เฟิงหมินโทษทีครับโทษทีเฟิงหมินเฟิงหมินเฟิงหมิน เฟิงหมิน
มาซ่อมเครื่องเดินไม่เสร็จก่อน
โอ้โห
โอ้โห
คือแบบมึงชอบกูเหรอหรือยังไงมึงชอบกูใช่ไหม มึงอยากได้หมวกกูหรือเปล่า
เป็นคนใดที่ถูกเจียว
แล้วจะเป็นคนเดียวที่ถูกตี
เอ อ ไอตัวนี้แม่งวิ่งเร็วด้วยดิ
โอ้โห แล้วแล้วตะขอทิ่มตาแล้วเล่ไม่ไหวแล้วตาบอดแล้วเล่รีบมาหน่อย
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
โอเคโอเคปล่อยกูไปปล่อยกูไป
ไปไปตรงไปข้างหน้าตัวข้างหน้ากูตัวนี้
ปล่อยกูไปซะ
มานี่มานี่ มามามาตรงขึ้นนี่แหละตรงขึ้นนี่แหละปล่อยปล่อยพอพอพอ
เอ้ย ยังไม่ได้ซ่อมแล้วพอ พอพอ
เงียบเงียบดิตบหัวแม่ง
ตบเกลียน เอ้ยมันซ่อมตัวเองอยู่เหรอ
ลุมฮีนลุมฮีนทำได้ โอ้โห ตัว
ไม่มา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 ไม่รู้
ไอ้เหี้ยโอ้ เจ็บปรุงแต่งเจ็บปรุงแต่งเฉยๆอ่ะเพื่อนอีกคนหนึ่งโดนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เฟิงหมินมานี่เร็วเห็น เล่เอ้า
<laughs> ไอ้ ผมก็เลยกระตก
จิตใจต้องสงบ
ไปไปมานี่
มึงไปไหนเนี่ยหลงแล้ว
เออมันไล่มึงไล่มึงไล่มึง
อ้า กูตลอดเลย
หลงทาง
เฮ้อุ้ยรอดได้ไงก็ไม่รู้จ้าไม่เห็นหรอกวะ
เอ้ย มันไม่รอดกูเนี่ยแหละ
เห็น เฟิงหมินมันจะไปช่วยอีกแล้วอะ เฟิงหมินเฟิงหมินกับเฟิงหมินกำลังจะไปช่วยลีออน
อืมเห็นละ
แต่กูซ่อมกูไม่สน อ้าว อ้าวเรียบร้อย เครื่องไหนวะซ่อมเครื่องไหนกันเนี่ย
เครื่องตรงกลางนั่นแหละท่อน้ำไอ้แทงน้ำ
โอเคเห็นแล้ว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  โอเคโอเคโอเคซ่อมสองอยู่เหรอเอา
เออใกล้เสร็จแล้วเนี่ยเร็ว
โหมันเสียวหลังอะเนี่ย เดี๋ยวกูไปรอเปิดประตูดีกว่าวะ ไปละ เปิดประตูเลยไหม
ๆเปิดประตูนี้เปิดเลยเปิดเลย
เฮ้ย เปิดเลยเออเพื่อนสวยเพื่อนสวยเพื่อนสวยสวยเลยเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันให้เดี๋ยวกันให้
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย กำลังเปิดประตูนี่ประตูนึง
เอ้า มัน <laughs> มันวิ่งชนประตูเมื่อกี้เอากูออกแล้วนะ
อ่ะ เออกู